นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกมสก้ากันนะครับ ก็มาต่อกันเซิร์ฟ 94 ครับ เอ้า ลืมกดแม่บ้านว่ะแป๊บนึง ก็เหลือแค่ใช้เพชรกับใช้ stamina แค่นี้เอง กดไปดี กดไปดี เอาละเรียบร้อย กดไปหมดเลยนะครับ เยี่ยม ปึ๊บปึ๊บ สุดยอด ผมใช้เพชรไปแล้วนะ 200 พลังกายก็ใช้ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเคลียร์ตรง quest ทั่วๆไปของผมก่อนแล้วกัน โอเค มีคิวเลมให้ตี ไม่ได้ตีตรงนี้นานมากแล้วนะ <laughs> โอเค quest คริสต์มาสคือจบแล้วนะ <laughs> ไม่มีอะไรละตรงนี้ ชีวิตน่า ชีวิตสิ้นหวังมากตอนนี้ อ่ะ ไป เนี่ยก็ไล่เก็บตรงนี้ไปนะครับ น่าจะประมาณ 5 นาที เดี๋ยวไปเล่นข้ามเซิร์ฟแล้ว ไปไป ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเล่นมากครับ เก็บของดันตัวละครพอ ช่วงนี้ผมก็มาอัพตัวรองด้วยนะครับ ตัวรองแม่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เวลาไปสู้นี่ตัวหลักเก่งนะ พอทีมถัดไปแม่งอย่างกากเลย ทำอะไรเขาไม่ได้อีกนะครับ โหโคตรเซ็งนะฮะ ตอนนี้พลังเรา6ล้านกว่านะครับ 1,020,000มั้ง เลเวล 82 พลัง 6 ล้านครับ ถือว่าโอเคนะ เอ๊ะ เลเวล 83 นะ พลัง 6 ล้าน ช่วงนี้ก็จะตันๆหน่อย ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ยังอยู่ในช่วงตึงๆ โอเค เรียบร้อยดีครับ 40 เฮ้ย นี้เคลียร์หมดแล้วนี่ เดี๋ยวผมค่อยมาเคลียร์ list ตรงนี้ครับ อยู่แบบ 40 turn แบบไม่หลุดด้วยนะ ยิ้มเมื่อกี้ ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ อดทน ถึกทนจริงๆ <laughs> เอ้ย อ่ะ ไป ตามนี้เลย ก็เล่นกันต่อไปครับ เล่นแม่งข้ามปีนะฮะ ตีเลย ตีเลย พวกลัง master โอ้โห เลเวล 24 เลยเหรอ เลเวลเยอะไปไหมอ่ะ ใช่ไหม เลเวลเยอะเนาะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว 12 23 แล้ว เที่ยง 23 เอาละ โอเค ตามนี้ โห ได้ 15% อ่ะ อย่างน้อยครับ คือตีไม่กระดิกเลยนะครับทุกคน ผมก็พยายามตีแล้วมันแต่มันไม่กระดิกอะ ทำไงได้นะ อันนี้เล่นเป็นวิธีพอ ไป 6 ล้าน ลุยได้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปัญหา เจอกับเทรนเนอร์ชื่อลูกหมา ชื่อไม่มีดีกว่านี้แล้วใช่ไหม โอเค end game เรียบร้อย ผมได้ให้ดูตาเดียวพอนะ เดี๋ยวผมต้องทำอย่างอื่นต่อ เดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บที่หลังแล้วกัน อะไรที่เล่นไปตอนเช้าก็ ไปตอนช่วงดึก ผมจะเล่นเก็บอีกทีตอนดึกๆเลยครับ นี่รับไปตามปกติไม่มีอะไรมากครับ ก็ลงข้ามเซิร์ฟก็จบแล้ว โอเค มีคนเล่นอยู่พอดีว่ะ อ้าว สบายดีอย่างเงี้ย เลเวลไม่รู้นะ แต่ว่า VP 11 นะ ก็ตามเข้าไปก่อนแหละนะครับ หาของหาอะไรนี้ ก็มาดองหาโดนัทกันได้นะครับ เอาไปใช้ จัดมาเลยครับตรงนี้ ตูม เฮือ มีซุดอ่ะ บอกแค่นี้เลย มีซุด มีซุด นี่ ดีมากครับ ตรงนี้ จัดรถแชมป์ลุยต่อด่านถัดไป เฮ้ย มีคนเล่นอีกแล้ว ไปเลยครับ รออะไรอ่ะ สวัสดีครับ อ้าว กดไม่ทัน ขอโทษที เมื่อกี้จะกด iconic emoji สักหน่อยนะครับ ลืม ไม่ทันมันเร็วมากเลย เขากดกันหมดแล้วอ่ะ อ้าว เราเร็วกว่าใช่ไหม จัดให้ครับ เรียบร้อย ปิดเกมได้เลย ตรงนี้ เฮ้ย โดนัทว่ะ ประเด็นคือได้2อันด้วยเหอะ สบายใจละครับ <laughs> ได้โดนัทมา2 คูณ2ไง เอาดิ เข้าเลย จัดให้ครับ ไปไปไป ลุยต่อ ลุยต่อ มา ปึ๊บ เรียบร้อย มาดิ รออะไรอ่ะ เรียบร้อย ปึ๊บ นี่แหละ ทางที่ดี ต้องโดนก่อน จังหวะสุดท้ายนี่ต้องเก็บ โดนครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยดีครับ มา จัดไป เหลืออีกด่านหนึ่งป่ะ นี่ไง ด่านนี้ไม่ได้เล่นเลย เดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยนะครับ ไป กดสิครับ กดสิครับ มา รีบเล่น รีบลุย รีบไป <laughs> รีบหนี รีบเพ่นกันนะครับ มา อย่าช้า รีบหน่อย เรียบร้อย อีกทีนึง โอ้ ตีหลายเทิร์นเกิน สุดท้ายเลย ปิดเกมได้เลย เหลืออีกด่านหนึ่งป่ะ รีบเคลียร์ด่านสุดท้าย โอเค จัดให้ตามคำขอ แข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับ คือตัวละครเราแบบ คือมันเล่นง่ายขึ้นเยอะอ่ะ ก็นั่นแหละ คิดไม่ผิดที่เอายูโนวาเข้ามานะครับ ก็ตัดสินใจแล้วไงว่าจะเล่นเป็น full team Black White นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ว่าผมแค่รอกิจกรรม Black White มันกลับมาอีกครั้งนึงอะ แล้วเราก็จะมี Black White โดยสมบูรณ์ คือตอนนี้สติกเกอร์ Master เรามีพร้อมหมดแล้วล่ะนะครับ แต่ว่า ผมคิดการไกลครับ ผมจะทำไดแม็กเลยนะครับ จะทำอะไรนั้นไดแม็กต่อไปเลยนะ แต่ว่าไล่เก็บของก่อน มันเก็บของหน้าเหมือนกันนะครับ สายฟรีกับสายเติมมันต่างกัน แต่มันทำได้นะ สายฟรีก็ทำไดแม็กได้ คือร่าง Master ผมได้แน่ๆแหละ แล้วคุณจะเห็น full team ยูโนวาที่โหดมาก ในอนาคตแล้วกัน สายฟรีก็ทำแบ็คไวได้ครับ สบายๆ ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน เดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้ผมก็มาต่อช่วงดึกช่วงเย็นนะ โอเค ตามนี้แหละนะครับ ฟึบ โอเค
ด่านดูนะครับ
เรียบร้อย
ผมจะไล่เก็บด่านที่เหลือแล้วก็หาเพชรก่อน เนี่ยไม่เคยได้เลย เฮ้ยมัน6 ล้านแล้วไม่ใช่เหรอวะ อะไรของมันวะเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลง โอ้งงว่ะเอาพลังกายหมดอ่ะเนี่ย ไม่เหลือแล้วใช่ไหม โอ้อดเล่นเลย พลังกายหมดนะครับทุกคน เดี๋ยวนั้นออโต้ไม่มีกิจกรรมอะไรเหลือแล้วนะครับ นะรับไปหมดเลย 40ละ สละคุณสมบัติ กดใหม่มาเลยนะครับ นี่ก็40เหมือนกัน โอเค ไอ้ต้องเสียเวลามานั่ง ปลดคุณสมบัติเอง โอเค ก็มีหลุดไปเยอะเลยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไล่เก็บไปเรื่อยก่อนนะครับ ของมันจำเป็น พลังกายหมดอะไม่เหลือพลังกายแล้วนะครับ คือถ้าอยากจะ ใช้ก็ต้องซื้อพลังกายครับ เศร้าเลย อ่ะไม่เป็นไรช่างมัน ซีเรียส เล่นไปเรื่อย วันให้จบ เรียบร้อยแล้วเนาะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เขาเรียกว่าไล่เก็บตกนะ <laughs> ไล่เล่นเก็บตกให้หมดเลย เดี๋ยวผมจะลองอัพพวกตัวรองดูบ้างนะครับ ตัวรองแม่งไม่มีโอกาสได้ฉายแสงเจิดจ้าเลยอะ ทีมหลักก็อัพไปหมดแล้วด้วยนะครับ ไม่รู้จะอัพอะไรนะ มันหมดแล้วเนี่ย ช่วงนี้พลังค่อนข้างตันนะครับ มีอะไรลงเล่นได้ก็ลงเล่นเท่าที่ลงได้ไป ในส่วนของเขิมก็มีอยู่แค่นี้ครับ ไม่ได้มีเยอะอะไร ของสกิลก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ทองเทิงก็เหมือนเดิม เนี่ยนี่ก็เหมือนเดิม จุดอัพก็เท่าเดิม ไม่มีอะไรมากครับ ใส่คอสกิลได้ โอเค 115 นะครับ ก็จริงๆมันก็พออัพได้นะครับ อัพพลังป้องกันเนี่ยก็ทำได้เหมือนกัน ได้2เลเวล ก็ ค่อยๆเพิ่มมา อะไรไม่ได้กดก็กดไป ค่อยๆวนมา พรสวรรค์ก็อัดได้50กว่า โอเค 41 ก็ ตัวไหนดีเนี่ย โหแต่ละอันนี่ใช้เยอะจังวะ ใช่ปะเหมือนจะใช้เยอะมากเลยปะ โหเกินหมดเลยนะครับ สร้อยข้อมือน่าจะ โอเค84เส้น29 90กว่าแล้ว โอเคประมาณ150ได้มั้งเนี่ย โอเคดีมากครับ แล้วละเรียบร้อย โอ้โห คือประเด็นนะ162นี่เกือบเต็มนะ ต้องเน้นตรงนี้ก่อนว่าเกือบเต็มนะครับ นิดเดียวนั้นเองนะ ค่อยๆลากกันไป แต่ตรงสแตทเนี่ยมันพอจะมีอยู่นะครับ ในส่วนของตัวละครที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ skill ก็เคลียร์หมดแล้วนะครับ ประดับก็ใส่เป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ32 เหลือเยอะพอสมควรนะ โหนิดเดียวนะ ไม่รู้จะตีบวกอะไรแล้วมันเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ โอก็เคลียร์หมดแล้วนะครับอันนี้อีกเยอะนะครับ ตัวรองเนี่ยก็พอจะอัปเกรดได้อยู่นะครับ83ดูแลตัวรองหน่อย ดูแลตัวรองหน่อย ก็ได้ใช้แล้วทำคุณประโยชน์ กดเข้าไปเลยเผื่อแทนตำแหน่งกัน ร้อย ก็พอได้นะครับ เรจิกิกัสก็จริงมันต้อง83ด้วยแหละ เขาไปทางไหนก็หมดแล้วก็ต้องไปตามพูดถึงอะถูกไหม ไม่งั้นนี่ทำอะไรไม่ได้นะ หัวใจนี่ก็ต้องอัพเพิ่ม โอเค เฮ้ยพอดีป่ะ เป๊ะนะครับผม โอ้โห มาไรชู ไรชูก็ดันเวลเหมือนเดิมนะครับ พิกาชูนักสืบดันแล้วมิว2เลเวล กาเบียส2เลเวล แต่วันนี้2เลเวลคิวเลม1เลเวล หลักๆก็จะประมาณนี้นะ ถ้าที่ผมดูก็มันก็ถูกอัปเกรดไปเยอะมากแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวดูได้มีพัฒนาไหมเอ้ยมีบวก6เพิ่มมาครับ เป็นสีฟ้า เอามาใช้เลยดีกว่า กล่องแดงก็บวก6มานะครับ อย่างนี้ก็ทางสะดวกดี ใช่ไหม เอาละนะครับ เรียบร้อย โอ้โห กดรัวๆ ผมว่าเราก็กดรัวๆเรียบร้อยดีนะ โอ้สมแหลกเลยนี่คือของที่ เราพอจะไปคราฟได้บ้างนะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในระดับหนึ่ง โอเค ตีบวกก็บวกเข้าไปเลยนะครับ ตามของที่เรามีนะ กดเข้าไป โอเค เยอะแท้เลยว่ะ เฮ้ย บวก7เลยเหรอวะ ริบบอนน่ะ เฮ้ย ได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวไล่รวมพวกนี้ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวมัน อัปเกรดได้ปะวะ นี่ไง บวก7อยู่ใช่ไหม โฮเนี่ยใส่เขี้ยว สปีดได้ไหม แล้วก็กล่องข้างในเนี่ย กล่อง7ก็ได้ครับ ค่อยๆเพิ่มไป ยูโนว่าเป็นบวก8นะครับ อันนี้เป็นบวก7ยูทูเกราะ ดอนบวก7เฮ้ย กล่องแดงก็บวก7นะ โคตรดีเลย เดี๋ยวผมเอายูโนวาใส่แทนเลย กล่องแดงให้ยูโนวา แล้วกล่องเขียวให้โฮโอ โอเคป่ะ มีทูเกราะนี่บวก3กล่องแดง ลิซาดอน กล่องน้ำเงินก็ได้ ค่อยๆใส่ไป อาวุธบวก7เอ้ยมันมีเขี้ยว มังกรด้วยนะครับ เขี้ยวมังกรก็ใส่ได้เหมือนกัน โอเค เลจิไอซ์ก็บวก7ใช่ไหม อัดเข้าไป นี้บวกได้นะครับ โอ้ เป็นบวก7เหมือนกัน โอ้ บวก7เยอะเหมือนกันนะ <laughs> ดูดิ เขียว แดง โอเค ตามนั้นนะครับ บวก7บวก7อันนี้ก็บวก7เหมือนกัน กล่องก็เป็นบวก7เหมือนกัน โอ้ ถือว่าบวก7เยอะนะ เลจิกิกัสก็บวก7กล่องก็บวก7เหมือนกันนะ อันนี้บวก7กล่องก็บวก6ใช่ไหมไอ้อัพได้เป็นบวก7อ้าว มาว่ะ ของเยอะเลย พิคาชูนักสืบเหรอ พิคาชูนักสืบใส่เป็นอะไรก่อนดี เลจิกิกัสเหรอ จริงดิ เดี๋ยวก่อนนะ เลจิกิกัสถอดออกก่อนได้ไหม เอา ถอดตรงนี้ก่อน พิกาชูนักสืบเนี่ยใส่ตรงนี้ไป แล้วก็ ใส่บวก7ตรงนี้ไป ส่วนเรจิกิกัสเนี่ยเหมือนเราจะมีอาวุธพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่า โอ้ไม่สิ เราสามารถถอดออกมาก่อนต้นไม้ ใส่เป็นพวก ธาตุต่อสู้ ธาตุโนมอนใส่เป็นสีแดงก็ได้ ค่อยๆใส่ไปเรื่อยบวก7ก็ตามสูตรเลยนะครับเป๊ะเลยอะบวก8นี่ก็มีนะ ยอด คือบวก7เยอะนะครับเลือกเอาจะใส่อันไหนก็ได้ แต่จะบอกว่ามันก็บวก7เกือบหมดนะครับดูดิ โอ้โห ยอดเลยว่ะ โอ้โหบวก7ทั้งนั้นเลยนะครับกาเบียสนี่ออกก่อนได้เลยนะ ตัวตึงตัวตึง นี่ไงใส่ให้กับเลจิกิกัสได้เจอแล้ว เอากล่องนี้ออกก่อนแล้วเลจิกิกัสก็เป็นบวก8เฮ้ยพวกสครับบวก8เลยวะ ถ้าเป็นเล่นนะอาวุธบวก8เลยนะ เฮ้ยเจ๋ง ใส่ power scrub ได้นะบวก8นี่ โอ้โหขึ้นมาแล้วนี่ไงเห็นปะพลังเพิ่มเลยนะตรงนี้บวก8บวก8บวก3เสียดายนะอาวุธมิวทูกรอกแค่บวก3ไม่งั้นนี่ ยุ่งนะผมบอกก่อนเลย โอเคผมว่าทำได้ดีนะ เคสนี้ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวละนะครับ อ่ะโอเคก็EP นี้ก็คร่าวก่อนนะฮะก่อนจะจากกันนะฮะรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า